สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังคะโภชนาการออนไลน์กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องความอ้วนนะคะ ก็แน่นอนว่า เป็นประเด็นปัญหามากเลยสำหรับโรคอ้วนในกลุ่ม โดยเฉพาะวัยรุ่นที่รักสวยรักงาม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ความอ้วนนี่ไม่ได้มีผลแต่เรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ มีปัญหามีส่งผลกระทบถึงสุขภาพด้วยแต่จะมียังไงเนี่ยนะคะ วันนี้ได้เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันทนีเกรียงสินยศมาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ เรื่องอ้วนนี่แน่นอนเรื่องของบุคลิกภาพนี่จะไม่ดีใช่ไหมคะ ถ้าดิฉันจำได้ว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ย ในชั่วโมงพละศึกษา ครูบอกว่าอ้าววิ่งเด็กอ้วนจะมีปัญหามากที่สุดค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ นอกจากเรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของ รูปร่างหน้าตา เรื่องของ เหนื่อยง่ายอีกอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ หรือว่าไม่ถ้าออกกำลังกายก็ไม่ทันเพื่อนแล้วเนี่ย ในแง่สุขภาพอื่นๆ มีอะไรบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าโรคอ้วนเนี่ยเป็นบ่อกเกิดของโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงนะคะ
ค่ะ
ก็มีสาเหตุเบื้องต้นมาจากความอ้วนทั้งนั้นค่ะ
ทำไมถึงได้ความอ้วนถึงทำให้เป็นโรคเหล่านั้นได้อะคะ
ก็ต้องบอกว่าความอ้วนนี้มันทำให้ระบบการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย กลไกของร่างกายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างเช่นถ้าในเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับการพาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์
ค่ะ
การอ้วนเนี่ยจะทำให้ตัวที่พาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เนี่ยทำงานได้ไม่ดี นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญกับการที่เป็นโรคต่างๆมากมาย
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อ้วนแล้วมีผลกับสุขภาพแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ทีนี้ก็คงจะต้องมาดูว่าคนเราอ้วนจากอะไร จากเรื่องกินอย่างเดียวเลยไหมคะอาจารย์
ก็ต้องบอกว่าเรื่องกินคือเรื่องใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่ามันเกิดจากการที่ไม่มีความสมดุลกับเรื่องของการกินกับการใช้ นะคะ
หมายความว่ากินเยอะเกินแล้วก็ไม่ได้ค่อยใช้พลังงาน
คือ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเราอาจจะบอกว่า เอ๊ะ เราก็กินเท่าเดิม แต่ต้องบอกว่ายุควิถีชีวิตในปัจจุบันเนี่ย เรามีเครื่องทุ่นแรงเยอะ
ค่ะใช่
นะคะ เมื่อก่อนนี้เนี่ยเอาแค่ง่ายๆว่าเราดูทีวีเนี่ยไม่มีรีโมท
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ต้องลุกขึ้นไปเปิดไปเปลี่ยนช่องไปอะไรแต่ขณะนี้เนี่ยทุกอย่างมีรีโมทหมดไม่ใช่เฉพาะทีวีใช่ไหมคะ
ต้องเดินไปกด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นเครื่องเสียงทุกอย่างเนี่ยแทบจะว่านั่งอยู่กับที่เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ใช่
หรือว่าอย่างเมื่อก่อนนี้เนี่ยการทำงานเราเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์ถูกไหมคะจะเป็นการเขียนการพิมพ์การพิมพ์ดีดการ
ค่ะ ค่ะ
ลุกไปมาแต่ขณะนี้ทุกอย่างเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่แค่หน้าจอ
ค่ะ
ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นเลย 6-7 ชั่วโมงอยู่ที่หน้าจออย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะข้างๆ
การใช้ก็น้อยลง
ข้างๆอาจจะมีขนมถุง
ค่ะ
มีน้ำอัดลมหรือมีอะไรที่จะอำนวยความสะดวกให้รู้สึกว่าคิดอะไร
ใช่ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
หน้าจอได้ง่ายขึ้น
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นทำให้เกิดพลังงานเกินได้
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพูดถึงว่าเราใช้พลังงานน้อยลงใช่ไหมคะเพราะการขยับเขยื้อนร่างกายน้อยลงแต่ขณะเดียวกันเราไม่เคยลดการกินลง
ค่ะ อืม
นะแต่เราอาจจะการกินมากขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะเกิดความสะดวกมีอาหารที่หาซื้อได้ง่ายมีขนมที่มีหลากหลายรสชาติมากขึ้นนะคะเราก็จะมีของกินได้ตลอดเวลาในส่วนของตรงนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์คะก่อนที่จะลงไปถึงว่าควรจะกินยังไงเนี่ยนะคะ มันมีคำถามที่มักจะได้รับคำถามบ่อยๆก็คือว่า คนเราเนี่ยในวัยเด็กหรือวัยหนุ่มสาวเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรากินอะไรเราก็ไม่อ้วน แต่ทำไมพอเข้าเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ ก็จะอ้วนเอาอ้วนเอาทั้งๆที่บางคนบอกว่าก็กินเท่าเดิมนั่นแหละ
ค่ะก็ต้องบอกว่าการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเนี่ยเป็นตัวปัจจัยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยเรากระฉับกระเฉงมากเราใช้พลังงานเยอะแต่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยการใช้พลังงานนี่ลดลงการเผาผลาญพลังงานของร่างกายคือต้องบอกว่าบางทีเราอยู่เฉยๆเนี่ยร่างกายเราก็ใช้พลังงานนะคะเพราะว่าการหายใจการทำงานในวิเนี่ยมีการใช้พลังงานทั้งนั้นนะคะแต่พอเรา
ค่ะ ค่ะ
อายุมากขึ้นเนี่ยการเผาผลาญพลังงานตัวนี้อาจจะน้อยลงแล้วก็ช้าลงอีกส่วนหนึ่งก็คือไปสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างที่บอกว่าในคนที่น้ำหนักเท่ากันผู้ชายกับผู้หญิงโดยธรรมชาติแล้วผู้ชายเนี่ยจะมีกล้ามเนื้อมากกว่าผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นตัวที่ใช้พลังงาน
อ๋อ
นั้นในผู้ชายเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่า ใช้พลังงานมากกว่า
อืมค่ะ
นั้นเขาก็บอกว่าเอ๊ะตัวเท่ากันน้ำหนักเท่ากันทำไมผู้ชายกินเยอะกว่าไม่เห็นอ้วน
ใช่ใช่
แต่ผู้หญิงกินเข้าไปแค่เนี้ยก็อ้วนแล้วนะคะเพราะการเผาผลาญมีความต่างกันนะคะ
อ้วนแล้วอา อืม
แล้วโดยเฉพาะในผู้หญิงเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเวลาเราอายุมากขึ้นปริมาณของกล้ามเนื้อเนี่ยลดน้อยลง
ลดลงอ๋อ
ขณะที่ไขมันมากขึ้น
ค่ะ
แต่ไขมันเนี่ยไม่ได้ใช้พลังงานเท่ากับกล้ามเนื้อ
อ๋อไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานด้วยเหรอคะไขมันอืม
ค่ะคือพลังงานใช้น้อยกว่ามากนะคะก็จะทำให้เราอ้วนได้ง่ายกว่า
ค่ะ อ๋อ ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะคะอย่างนี้ก็คืออายุมากขึ้นก็อาจจะต้องกินให้น้อยลง
ค่ะก็คือถ้าหากว่าเราไม่ได้กระฉับกระเฉงใช่ไหมคะเราก็คือจริงๆเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยปกติเราจะทำงานสบายขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่อาจจะมีแล้วก็อาจจะมีฐานะเพิ่มขึ้นกว่าตอนวัยหนุ่มวัยสาว
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะโหต้องวิ่งลอกทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแต่พออายุมากขึ้นสบายขึ้นเราใช้ลูกหลานทำนู่นทำนี่ถูกไหมคะการใช้พลังงานเนี่ยน้อยลงนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อ๋อก็อันนี้ก็อันก็ง่ายๆก็คือ กินกินกับใช้ไม่เท่ากันหรือว่าถ้าจะให้ผอมก็คือให้น้ำหนักลดก็คือจะต้องกิน
ใช่ค่ะ